ต๋อนเจ๊าอากาศดีๆ สวรรค์บรรณาตี้ภูซางพะเยาครับผม <laughs> ผ่อหื้อจบเน่อ วันนี้เฮาจะเยียะอะหยังกิ๋นอี้เนาะ ใค่หอบสตางค์สักก้อนหลวงๆ เนาะ ไปใจ๊ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็พอเพียงตี้บ้านเฮาเนาะ ตึงไปไหนเนาะ มีหลายคนอยากจะตื่นมาเจอธรรมชาติแบบนี้นะครับผม ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟกั๋นครับ ปดไหข้าวรอ สังกุงอี้เนาะ หรือว่าคุณแม่ของเฮานี่เอง นางก็ลุกกาดมาแล้วครับผม วันนี้จะเยียะยำหน่อเมือง <laughs> หื้อกิ๋น นี่ใส่น้ำปูตวย แล้วก็ป๋ายฟ้าปุ้นนั่งรอ <laughs> มะลินไม้เผากับยำหน่อมันตึงเปิงขนาดนะครับผม ว่าละแม่ก็บุญโค <laughs> สวนลำไยพร้อมไม้ซาวมัดเคียว ก้องลงมาหนึ่งฝัก จัดไปจ้ะ ตี้บ้านใจ๊เต๋าอังโล่ดังไฟเน่อ ทำกับข้าวครับ วันนี้ก็เลยมอบโล่หื้อกับคนเก่ง <laughs> ซื้อเต๋าอังโล่มาหื้อแม่แหมหนึ่งอัน เป๋นเต๋าอังโล่น้อย นางบอกว่าอันตะเกียะมันเปืองถ่าน ขอใจ๊อันน้อยก็ปอ จัดไปเจ้า จากนั้นนางก็หายไปหลังบ้านครับผม เก็บใบขิง ผักกุมก่อ เอามาใส่ยำหน่อครับผม พร้อมกับแกะหน่อไม้ไร่ <laughs> กำหางกำหางเนาะ ใส่ลงไปในซามหลวงๆ ครับ หน้านี้ว่าบ่ได้เน่อ เทพธิดาดอยเปิ้นตึงออกงานต๋ามกาดเจ๊านักขนาดครับผม ก็มันลำเนาะ ก็ตึงบ่เถียงเนาะ แต่เรื่องเจ็บหัวเข่าเนี่ยก็จ้างมันเต๊อะเนาะ ถูกดีและก็ลำมาก <laughs> หาหื้อปะแล้วครับผม รอเต๋าไฟว่างก่อนเน่อ จะเอาลิ้นไม้ไปเผารอเนาะ แล้วก็เสียบพริกใส่ยำหน่อ ล้างหื้อสะอาดก่อน แล้วก็จี่บนเต๋าถ่านร้อนๆ ครับผม จากนั้นเนี่ยก็เอาลิ้นไม้มาเผาต่อจ๋นสุกเลยครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือก๋านยักหน่อ ยักหน่อเนี่ยจะใจ๊เข็มยาวๆ เนาะ หูดเป๋นเส้นเป๋นเส้นเนาะ ตึงหางตึงหัวเนาะ เหมาะเนาะ เวลาหูดเนี่ยก็อย่างเมามันขนาดเนาะ อู้ไปใค่หัวไปเน่อ เสร็จแล้วครับผม มายำหน่อกั๋นเลยดีกว่า มาใส่เกลือลงไปต๋ำในครกเลยครับ หน่อไม้ใบขิงซอยก้อมก้ออยู่ในชาม ถอกลงไปในครกเลยครับผม แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเนาะ ขาดบ่ได้จ้ะ จานนี้ตึงขาดบ่ได้เนาะ แล้วก็น้ำปูหอมๆ ของเฮาเนาะ เอาปากกวีดเนาะ ลงไปต๋ำรวมเน่ออี้เนาะ ตักใส่จานครับผม จากนั้นก็ล้างลิ้นไม้เผาหื้อสะอาดนะ ในน้ำสะอาดครับผม เอาตี้ดำๆ ไหม้ๆ ออกเนาะ แล้วก็ซอยเป๋นติ่นเป๋นติ่นบนเขียงเนาะ แล้วก็เก็บก้านปูนุ่มๆ เนาะ เอามากับครับ เหมาะเหมาะ อย่าลืมลอกเปลือกออกเน่อ แล้วก็ล้างหื้อสะอาดครับผม เอามาวางข้างยำหน่อ กิ๋นจะใดตึงบ่ก้ายเนาะ ยำหน่อใส่น้ำปู เผ็ดๆ เนาะ กิ๋นกับใบขิง ก้อมก่อ บ่าลิ้นไม้เผา และก็ตูนสดๆ นะครับผม วันนี้มีดอกขิงป่ามาตวยเน่อ ใผเคยกิ๋นฮ้องยกมือขึ้นเนาะ ยำหน่อ จะบอกว่าบ่เกยก๋ายเลยสักหน่อยเนาะ ของมันลำ มันก็อยู่ตี้คนมักเน่อ คำเตือน ระวังเจ็บหัวเข่านะจ๊ะ กินยำหน่อมัน <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม